สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับทิพย์เกษรค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแรนดอมกันกับหัวข้อที่ว่าคู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ คุณกับเขาจะได้พบเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ และก็ Super Thanks นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ไปดูกันค่ะว่าพลังงานของคู่อุปถัมภ์ของคุณนั้น ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ให้คุณเปิดใจ คุณต้องเปิดใจแล้วนะ เปิดใจให้กับความรักครั้งนี้ เพราะว่าความรักครั้งนี้นะคะ จะเป็นความรักที่คุณรู้สึกปลอดภัยที่สุด คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือทำให้ energy ความรักของคุณทั้งหมดนั้นนะคะ มันเป็นในเขาเรียกว่าไปตามสเต็ปที่ ดีขึ้นมากๆกว่าครั้งที่คุณเคยมีความรักมาทั้งหมด เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก คุณสมควรจะได้รับนะคะ ความรักที่ดี สิ่งที่ดีๆค่ะ คู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่กลับมาจากอดีตชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนในอดีตนะคะ ที่คุณเคยมีความรู้สึกดีๆด้วย ในอดีตตรงนี้ขอหมายถึงคนที่เคยรู้สึกดีต่อกันมากๆ คนที่เคยประทับใจ คนที่เคยรู้สึกว่า ต้องตาต้องใจอยู่ในใจกันมานาน เมื่อนานมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ได้มองว่าเป็นคู่ที่เลิกกันไปด้วย การนอกใจ หรือไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะไรแบบนี้ค่ะ คือคนในอดีตในที่นี้หมายความว่า <laughs> ที่บอกไปแล้วนะ เป็นความรู้สึกที่ดีหรือเป็นการ หรือเป็นอะไรที่ประทับใจกันมาแบบนี้นะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวกับ energy คนที่เลิกลากันไปจบกันไป เพราะ เหตุผลที่ไปกันไม่ได้ แล้วก็ความรู้สึกนั้นได้สูญเสียไปแล้ว พลังงานนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่ ความรักครั้งนี้นะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามแนวทางที่ดีที่สุด ที่เขาจะมอบให้กับคุณค่ะ เขาจะรักแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือรักที่ดีที่สุดของคุณค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าคู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ อาจจะมาตามคำเรียกร้อง คำอธิษฐานของคุณ คนที่คุณเฝ้ารอคอย ตอนนี้คุณกำลังอธิษฐานถึงใครอยู่หรือเปล่าคะ คนในใจ คนใครก็ได้ที่ อย่างถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย คุณก็อาจจะเฝ้าอธิษฐานถึงใครบางคนที่ตามเจตนารมณ์ของคุณที่คุณต้องการ เขาคนนี้นะคะ จักรวาลจะนำพาเขานะคะ มาพบกับคุณค่ะ ตามคำอธิษฐานของคุณนั่นแหละ ไปดูพลังงานของคุณกันนะคะว่าคุณคือใคร คุณคือใครขออนุญาตสับไพ่หลังกล้องนะคะ เปิดไพ่หลังกล้องนะ Knight of Cups เผื่อเจอรูปไพ่ที่ไม่สามารถ ออกสื่อได้แบบนี้ค่ะ <laughs> จะได้ปิดทัน เวลาเปิดเข้าไปในกล้องแล้วแวบหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ Six of Cups แล้วก็ 5 ดาบค่ะ พลังงานของคุณเนาะ Two of Wands แล้วก็ Four of Discs ไพ่ The Death นะคะ Knight of Discs Ace of Cups Knight of Wands Hangman The Hangman นะคะ พลังงานของราศีพิจิก หรือถ้าจะเป็นในเรื่องธาตุก็มองว่าขึ้นมาทั้ง4ธาตุ เอาเป็นว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นี่ใช่พลังงานของคุณไหม คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว รักมั่นยึดมั่นถือมั่น ถ้าได้ปักใจรักใครแล้วนะคะ อะไรก็ มาหยุดยั้งคุณไม่ได้ เหมือนกับว่าไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ถ้าคุณได้รักเขา คุณก็พร้อมที่จะทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจให้กับเขา มั่นคงกับเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น นี่คือทัศนคติในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับความรักนะคะ ในแง่มุมของความรัก 6ถ้วยขึ้นมาออกมาบอกว่าชีวิตรักของคุณนั้น เหมือนมันมีความผิดพลาดและความล้มเหลว มีอดีตในเรื่องของความรักถามว่าเป็นอดีตที่สวยงามไหม ถ้าจะมองว่าไพ่5ดาบขึ้นมาออกบอกว่าชีวิตรักของคุณนั้นมัน บางทีเนี่ยมันไปได้ไม่สวย เพราะบางทีมันขัดแย้งกัน มันไม่สามารถที่จะไปในทิศทางเดียวกันได้ เจอคนที่ เราทุ่มเทให้เขาเรารักเขา แต่ว่าคนที่คุณรักเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองเห็นความทุ่มเทหรือความรักที่คุณให้ เพราะฉะนั้นการที่เรามอบความรักหรือทุ่มเทความรักให้กับคนที่ไม่ถูกคนอย่างนี้ดีกว่าเนอะไม่มองเห็นคุณค่าเนี่ยสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ยมันก็สูญเปล่า เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า ระหว่างคุณกับความรักในอดีตนั้นมันก็ค่อยๆห่างกันออกไป ค่อยๆห่างกันออกไป แต่ว่า สี่เหรียญเนี่ยยังออกมาบอกว่า ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในความรักในอดีตของคุณนะคะ คือคุณต้องเข้าใจว่ารักในอดีตถึงแม้ว่ามันจะไปกันไม่ได้ มันมีแต่เรื่องขัดแย้ง แต่ก็เชื่อว่ามันก็ยังมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่ประทับใจ แล้วคุณนั้นก็ช่างเป็นคนที่เก็บเอาเรื่องราวดีๆ ไว้อยู่ในใจเสมอแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ คือถามว่า ทุกข์กับมันไหม จะบอกว่าไม่ทุกข์เลยก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีไพ่แฮงแมนขึ้นมานะคะ อาจจะ คิดถึงมันบ้าง มีทั้งสุขและทุกข์อยู่ในนั้น เพราะว่าไพ่เดทออกมาบอกว่า energy ของคุณนั้นนะ เรื่องราวในอดีตของคุณทั้งเรื่องราวที่มันขัดแย้งเจ็บปวด และเรื่องราวที่มันสวยงามมันอยู่ในเรื่องราวเดียวกัน มันได้จบไปแล้ว และตอนนี้คุณก็ได้เริ่มต้นชีวิตของคุณไปแล้วนะคะ ชีวิตก็คือคุณมาโฟกัสที่การทำงาน การสร้างฐานะ สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ไพ่หนึ่งถ้วยออกมาบอกว่าตอนนี้เชื่อว่า คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็คุณก็มีความสุขกับชีวิต ในแบบที่คุณจะดูแลตัวของคุณเองได้ ตัวเองได้นะคะ ก็ดีค่ะหนึ่งถ้วยเนี่ยมันก็มีความสุขดีก็อะไรดี อาจจะดูเหงาไปบ้าง ดูโดดเดี่ยวไปบ้าง แต่ความโดดเดี่ยวนั้นมันไม่ได้เป็นความโดดเดี่ยวที่แห้งแล้ง คุณก็สามารถที่จะ support ตัวเองนะคะ สร้างสีสันให้กับตัวเองได้ ถึงมันจะเป็นสีสันที่ไม่ค่อยสดใสนัก แต่ก็ไม่ได้แย่ Knight of Wands ออกมาบอกว่าคุณจะมีความสุขทุกครั้งที่มีการ take action ไปทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของคุณ คุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีไฟในการทำงานมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกไม่สามารถปลดออกนะคะ ปลดล็อกออกจากความคิดของคุณได้ นั่นก็คือ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่บางทีเนี่ยมันยังมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่น่าจดจำ คุณยังคงคิดถึงเรื่องราวนั้นเสมอ ถึงเรื่องราวนั้นมันจะจบไปแล้ว แต่เวลาคิดขึ้นมาเนี่ย ที่จริงแล้วมันก็มีทั้งความสวยงามและทั้งความเจ็บปวด แต่คุณก็ มันก็อยากจะคิดอะ มันก็ไม่สามารถที่จะห้ามให้คิดได้ โอเคใช่ไหม <laughs> นี่ก็คือพลังงานของคุณใช่ไหมคะ ถ้าใช่เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า คู่อุปถัมภ์ของคุณนั้นเขาคือใครคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณค่ะ เป็นพลังงานของเขา ก็ต้องขออนุญาตกลับหลังกล้องเช่นกันนะคะ ได้ไพ่ The Devil เขาคนนี้ของคุณอาจจะเป็นชาวมังกรก็ได้นะคะ เป็นชาวมังกร ได้ไพ่ The Sun ว้าว Knight of Wands ค่ะ Queen of Pentacles หนึ่งดาบ The High Priestess เป็นไพ่ อันนี้ไพ่ Hangman นะ Hangman เหมือนกับคุณเลย Energy คล้ายๆกัน ได้ไพ่ Queen of Cups 9ถ้วยค่ะ ได้ไพ่ The Fool ดีค่ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดกันนะคะ ไพ่อันนี้เปิดเผยได้หมดเลย อะ โอเค พลังงานของเขาคนนี้นะคะ คือต้องยอมรับว่าไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ย เป็นพลังงานที่ดูน่ากลัวสักนิดนึง โอ๊ย เขาเจ้าเล่ห์หรือเปล่า เขาเจ้าชู้หรือเปล่า อะไรหรือเปล่าเนี่ย เขาก็มีความเจ้าเล่ห์ มีความเจ้าชู้ มีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความ เขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบ มีความเฉลียวฉลาด แต่ถามว่าเจ้าชู้ไหม มาคู่กับ The Sun เนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นพลังงานที่รวมกันแล้วเนี่ย เป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์ เป็นคนที่สามารถที่จะ ถ้ามองมุมมองในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าได้รักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เชื่อว่าเขาก็จะเป็นคนที่ มีความมั่นคงในเรื่องของความรัก คุณจะรู้สึกเหมือน คุณได้เจอใครบางคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณน่ะ มันมีสีสันขึ้นมา <laughs> ประมาณนี้เขาจะไม่ใช่คนที่น่าเบื่อเนาะ เพราะไพ่ The Sun คู่กับ The Devil เนี่ย คือสมมติว่าถ้าเป็น7ดาบคู่กับ The Devil เนี่ย โอ้โห คุณคบไม่ได้เลยนะ อันเนี้ย <laughs> นะคะ อันนี้คบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคำว่า โอ้โห มืดมาก ดาร์กมาก แต่เผอิญไพ่ดีนี้เป็น The Sun ไง ก็หมายถึงคนที่ มีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นคนที่มีอะไรที่น่าค้นหา เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเนี่ย ไม่เบื่อ ไม่อืด ไม่ชืด อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนอาหารที่กินแล้วอร่อยมากๆ แบบนี้ค่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นใช่ไหม ประมาณนั้นแหละค่ะ คือบางทีเนี่ย กินข้าวเนาะ มันก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารที่มันมีกับแกล้มที่มันมีบ้าง ของ บางทีเรากินกับแกล้มเนาะกินต้มยำกินยำอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแอลกอฮอล์นะเสริมนิดนึงให้พอให้ชีวิตมีสีสันอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอ่ะคือที่ดีมากๆทำให้คุณชีวิตคุณไม่น่าเบื่อก็แล้วกัน คือบางคนเนี่ยอยู่กับคนที่บางทีไม่มี energy อะไรเลยแบบที่เขาบอกว่าดีเกินไป <laughs> อันนี้จริงๆนะคือเรียกว่าดีเกินไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คนนี้เขามีอะไรบางอย่างที่มีเสน่ห์มีสีสันนะกับชีวิตไม่จืดชืดอะอย่างนี้ดีกว่า พลังงานของเขานะคะก็เป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการทำงานเหมือนคุณนั่นแหละ energy ของคุณก็เป็น Knight of Wands ของเขาก็เป็น Knight of Wands เหมือนกันนะคะทำงานเก่งชอบในเรื่องของการเดินทาง คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางการประสานงานติดต่ออะไรกันแบบนี้ก็เป็นไปได้ Queen of Pentacles ออกมาบอกว่า เป็นคนมั่งคั่งเป็นคนร่ำรวยบอกได้เลยว่า energy ของเขาสมบูรณ์แบบมากๆเป็นคนถ้าจะมองในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคือต้องบอกว่าโอ๊ยเขาอาจจะไม่ได้สวยหรืออาจจะไม่ใช่หล่อเหมือนเดอะสตาร์ดารานักร้องนักแสดงแต่พอรวมเขาปุ๊บเป็น รวมเขาอะเป็นคนเดียวกันเนี่ยทั้งได้ไพ่ The Fool ด้วย คุณนึกภาพของคนที่ เป็นดารานักแสดงนะคะ เขาก็อาจจะถ้าเขาสวมบทบาทพระเอกเลยเนี่ยเขาอาจจะหรือนางเอกเลยเนี่ยเขาอาจจะไม่ดังแต่พอเขามาสวมบทบาทเป็นผู้ร้ายนิดๆเป็นคนดีหน่อยๆหรืออาจจะรับบทตลกมีสีสันบ้างเขาจะกลายเป็นคนที่ตรงเนี้ยสมบูรณ์แบบเลยนี่แหละคือเขานะคะนี่แหละคือเขาบางครั้งเนี่ยชื่อเสียงตรงนี้อาจจะเด่นอาจจะดังอาจจะมีค่าตัวเนี่ยมากกว่าคนที่เป็นพระเอกแล้วก็นางเอกด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาสามารถสร้างสีสันให้กับตัวเองเนี่ยหรือคุณค่าให้กับตัวเองเนี่ยความสามารถเนี่ยได้ในหลายๆแบบ เอาว่าไม่อยากจะเปรียบเทียบดีกว่า <laughs> นะคะไม่อยากจะกล่าวชื่อคนอื่นเอาเป็นว่า energy เขาแบบนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในไพ่ตัวนี้ก็เลยออกมาบอกว่า เขาก็เลยมั่งคั่งแล้วเขาก็เลยร่ำรวยมากๆเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งในหลายๆด้านนะคะมั่งคั่งร่ำรวยและไพ่หนึ่งดาบเนี่ยออกมาบอกว่า ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนที่ลักษณะของความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยว บทที่เขาจะขึงขังขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่า วันนี้เล่นบทตลกอยู่แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่จริงจังขึงขังขึ้นมานะคะทุกคนก็ต้องฟังเขาเหมือนกัน เขาดูเหมือนเป็นคนที่บุคคลสำคัญนะ เพราะไพ่ใบนี้มาการันตีตัวของเขาว่าเป็นคนที่เข้าใจชีวิตทะลุปุโป่ง ดูอยู่ภายนอก ดูอยู่ในสังคมนะคะ อาจจะดูเหมือนตลกโปกฮาอาจจะดูเหมือน อะไรก็ได้ที่ดูเหมือนแบบ เหมือนชีวิตบางทีก็ดูเหมือนไร้สาระอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีการแสดงออกอะไรของเขาเนี่ยมันมีได้ทุกบทบาทและทุกรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องเก๊กเป็นพระเอกหรือนางเอกอย่างเดียวนะคะ ชีวิตมีสีสัน แต่ยังต้องแล้วก็เขานะคะยังชอบเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของทางด้าน พวกเกี่ยวกับธรรมะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิต เกี่ยวกับการเรียกว่าในด้านจิตวิญญาณ มาในสายจิตวิญญาณด้วยนะคนนี้เรียนรู้เกี่ยวกับใจคนอ่านใจคนออก มีเสน่ห์มากๆ เก่งรอบด้านอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ คนนี้ แล้วไพ่ The Hangman นะคะยังออกมาบอกว่า เป็นคนที่มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่คิดนอกกรอบ เพราะฉะนั้น บทบาทในชีวิตของเขานั้นต้องยอมรับเลยว่าเป็นคนที่ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากความเก่งนะคะ ความเก่งแล้วก็มีความคิดสมองไอเดียอะไรต่างๆเขาเนี่ยไม่เหมือนใคร ถ้าเขาได้ทำผลงานอะไรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นผลงานอะไรออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าผลงานนั้นนะคะ โดดเด่นเป็นประกาย <laughs> โดดเด่นมากๆ ตัวเขาคนเดียวนี่แหละสามารถที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้ นึกถึงพี่โน้ตไหม อะไรประมาณนั้นอะ พี่โน้ตอะ พี่โน้ตอะ คุณไปดูไหมเดี่ยวอะ คุณลองไปดูสิ เห็นไหม เขาอยู่ พี่เขาอยู่บนเวทีคนเดียวเนี่ย <laughs> โอ้โห เขาก็สร้างความมหัศจรรย์ให้กับคนที่อยู่หน้าเวที กี่พันเป็นพันเป็นหมื่นได้ นั่นแหละคือ energy คนนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นคนอบอุ่น ยังเป็นคนใจดี แล้วก็มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลด้วย ในความสมบูรณ์แบบนี้ มันมีทุกอย่างอยู่ในตัวของเขาเหลือเกินค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนโสดแน่นอน 100% 9 ถ้วย และตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นถ้วยใบที่ 10 ของเขาก็ได้ เพราะว่าเขาคือคู่อุปถัมภ์ของคุณค่ะ ชีวิตของเขาเพียบพร้อม มีพร้อมทุกอย่าง ขาดแค่คนรักอย่างเดียว อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเนาะไพ่ The Fool เนี่ย เพราะว่าเราก็ได้พูดรวมๆไปกับตัวตนของเขาทั้งหมดแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ไปดูกันนะคะว่าในเมื่อเขาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณเนี่ย วันหนึ่งที่คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว 9 เหรียญก็มา 9 เหรียญก็มา หลีกหนีไม่พ้นนะ นี่คือไพ่ Judgment โชคชะตาของคุณและเขาจริงๆ โอ้ 1 เหรียญ เหมือนคุณถูกรางวัลที่1เลยนะเนี่ย จริง 9 เหรียญมา Judgment มา 1 เหรียญมา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์จากเขา ความมั่งคั่งจากเขา ชีวิตกูดี ดีมากนะคะ คู่อุปถัมภ์อ่ะ เขาก็ต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้นถูกไหม <laughs> จริงไหมคะ อันนี้เราพูดถึงคู่อุปถัมภ์กันใช่ไหม โอ้ Knight of Pentacles สายเปย์ด้วยนะ เชื่อไหมว่าคนนี้เขาอาจจะไม่ได้เปย์ใครมั่วมั่วไปหมดไม่ใช่นะ แต่ถ้าเขาได้รักใครสักคนหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะคุณเนี่ย คุณอยากได้อะไรคะ คุณปรารถนาอะไรคะ เขาเปย์คุณได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ The Star ค่ะ มันเป็นไพ่แห่งความสมดุล เป็นไพ่แห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ เป็นไพ่แห่งความเยียวยานะคะ การเยียวยาก็คือไม่รู้แหละว่าคุณเนี่ยพบเจออะไรมาบ้างในชีวิต แต่เขาคนนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ดีไหม นี่แหละคือ energy ของคู่อุปถัมภ์นะคะ ได้ไพ่สีถ้วยค่ะ ไพ่8ดาบ ไพ่ Hierophant นะคะ ว้าว ดีมากอ่ะ ดีมาก 3ถ้วยค่ะ คือดีจริงๆ แล้วก็1ถ้วย ไพ่สีถ้วยคืออะไรคะ ไพ่สีถ้วยคือความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อยู่ในกรอบ อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เขาจะให้คุณได้นะคะ ในแบบที่คุณพึงพอใจ แต่ไพ่8ดาบเนี่ยออกมาบอกว่าเขาคนนี้นะคะจะพาคุณออกไปจากโชคชะตาที่มืดมิด ไม่รู้ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ย เราอ่านกันไปแล้ว แล้วเราก็จำไม่ได้ อ๋อ นี่ไงคุณได้แฮงแมน คุณยังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆของคุณไม่รู้อะ แต่เขาคนนี้จะพาคุณไปออก จะพาคุณนะคะ ออกไปจาก สิ่งที่กักขังคุณไว้อะ ที่อยู่ในใจของคุณอะ สิ่งที่คุณคิดแล้วคุณรู้สึกสุข แต่คุณมันจบไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะไขว่คว้ามันมาได้แล้ว แต่เขาคนนี้จะพาคุณออกไปจาก อะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ และไพ่ใบนี้คือไพ่ของการยูเนียนนะคะ การแต่งงาน การได้ใช้ชีวิต การจดทะเบียนสมรส นั่น เห็นไหม การเฉลิมฉลอง3ถ้วย การเฉลิมฉลองรักครั้งนี้นะคะ การ แต่งงาน การมั่นหมาย การเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ การเลี้ยงแขกที่มางานมงคลสมรสของคุณ รักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาจะหล่อหลวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นหนึ่งถ้วย เขาจะทำให้ชีวิตของคุณมีสีสัน มีความสุข ในแบบที่คุณ เขาอาจจะเป็น ได้มากกว่าคนที่ความรักนะคะ ที่อยู่ในใจของคุณอะ ที่มันฝังอยู่ในใจของคุณอะ เชื่อนะคะว่าเขาอาจจะ ให้คุณได้มากกว่านั้นอีก เขาจะทำให้คุณมีความสุขทุกอย่าง ถ้าไม่เชื่อนะ เรามาเปิดไพ่อันนี้กัน <laughs> Fairy Oracle นะคะ ไปดูพลังงานความรักระหว่างคุณกับเขากันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้าง อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ชาวพฤษภ ได้ด้วยนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้แวบเข้าไป ในกล้องเนาะ โอเคนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เราเปิดไม่ได้ ไม่ได้แวบเข้าไปในกล้องนะเมื่อกี้นี้ ไพ่ใบนี้บอกว่าคนคนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณค่ะ เขาเปิดใจให้คุณเต็มร้อย ยินดีต้อนรับให้คุณนะคะ เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขา แล้วก็ เมื่อเราหยิบได้ไพ่เดทขึ้นมานะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณค่ะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางไหน บวกแน่นอน เขาพร้อมที่จะดูแล แล้วก็ ดูแลชีวิตคุณ แล้วก็อยากให้คุณนะคะ เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาด้วย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ โยกย้ายไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ ไปอยู่ในพื้นที่ใหม่ๆ ความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆ เขาคนนี้อาจจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล แล้วเชื่อว่า เขาจะพาคุณนะคะ ไปอยู่ในบ้านเมืองของเขาด้วย ไปอยู่ในประเทศของเขา จังหวัดของเขา สถานที่ที่เขาอยู่ เพราะดูเหมือนกับว่าเขาจะมีความมั่นคงนะคะ ทุกอย่างในชีวิตแล้ว เอาเถอะ ขอให้คุณได้รู้ว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ จะได้พบกับฟ้าหลังฝน คุณจะได้เจอคนที่เข้าใจคุณทุกอย่าง เข้ามาเยียวยาคุณ เข้ามาเข้าใจ เข้ามารักนะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ เขาเหมือนอัศวิน อาชาสีทองที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จริงๆ ไม่ได้เวอร์วังนะ เราอ่านตามไพ่ พลังงานความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณต้องเปิดใจนะ เหมือนไพ่ที่บอกกับคุณใบแรกนี้เลยที่เขาบอกว่า Open your heart คุณต้องเปิดใจ ถ้าคุณเปิดใจคุณจะได้รับพลังงานของความรักที่เป็นแสงสีทองสาดส่องคุณนะคะ และความรักครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รักแรกของคุณ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่รักแรกของคุณนะคะ แต่เขาจะเข้ามาเป็นคนเปิดประตูความรักที่ประตูเรียกว่าห้วงแห่งความรักที่มันเป็นแสงสีทองสาดส่องคุณที่คุณอาจจะไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ Fairy Lover Fairy Love เอ๊ะ รักครั้งนี้เป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกโรแมนติก แล้วก็คุณเองก็จะรู้สึกตกหลุมรัก คุณและเขาเชื่อว่าเมื่อได้เจอกันนั้น ต่างก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ว้าว น่ารักไหม คุณคือพ่อของลูกหรือคุณเป็นแม่ของลูกนะคะ เขาเรียกว่ามีความปรารถนาที่อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ปรารถนาให้คุณเป็นคุณพ่อของลูกเขา และก็ปรารถนาให้คุณเป็นแม่ของลูกเขานะคะ เห็นไหม แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณจะเป็นคุณพ่อที่ดีและคุณแม่ที่ดีนะคะ ให้กับลูกๆค่ะ The Gift นะคะ นี่คือ คุณคือคนที่น่ารักใช่ไหม คุณก็เลยได้ สมควรที่จะได้รับความรักที่สวยงามแบบนี้ แล้วเชื่อว่าคุณเองก็เปรียบเสมือนของขวัญนะคะ ที่ จักรวาลนี้เนี่ยมอบให้กับเขาเช่นเดียวกันค่ะ ต่างคนต่างเป็นของขวัญ ที่พิเศษให้กันและกันนะคะ นี่ก็คือคู่อุปถัมภ์ของคุณแล้วก็เรื่องราวตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตรงกับคุณแค่ไหน คุณก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ถ้าคุณชอบพลังงานนี้ คุณก็เปิดใจยอมรับนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ